ว่าไง
ใครใครมันลิ้นเปี้ยน
ระวังที่มี
ตัวคนตาย
เฟรมเฟรมมาเชอ่ะถ้าเกิดว่าเขากินยากันตันอ่ะถ้าเองเล่นมาเชเจอไม้อ่ะหัวจะก้มแล้วเองจะโดนเลย แตกเลย
ผม
มันก็เล่นบูทเพื่อนไง
คุยด้วยก็ไม่คุย
ซอมบี้ตื่นมา
เยอะไปอ่ะ
ซอมบี้ ซอมบี้
ไม่หรอกมันไม่เกี่ยวกับหมดอ่าฟังดีนะมันไม่เกี่ยวกับหมด
มันไม่ติดอ่ะ
เออมันไม่เกี่ยวกับหมดเยอะหมดน้อยหรอกเว้ยมันอยู่ที่คนชอบมากกว่าเว้ยอย่างของกูอ่ะสนับกูก็ กูก็ตีอ่ะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
ต่อย ไม่ไม่เป็น
สี่หกแปดสามแสนห้า ทะเบียนไหน
เลขอะไรนะ
ปาตีมีทีไปกี่ทีแล้วบาง
สี่หกแปดสี่หกแปด
เฮ้ยสะพานงาน
ไม่น่า
สะพานงาน
สะพานไหน
เวท กับประชาชน
แจกก่อนดีเอากุญแจก่อน
โรงพยาบาลเลยที่เล่น
อ่าคุณมาผมพร้อมฟังแล้วเนี่ย
มาร้องจริงจังแล้วนะรอบนี้
เอาไปเอาไปเอาหนึ่ง
ดาวห่างอันนี้ใช่ไหมครับ
ด้วย
ใช่ไหม
ไม่มึงลงไม่ได้นะพลอยถ้าไปกับพวกพี่อะลง
ยาอยู่เมื่อกี้มีพิษตีไปสามสิบทีไม่ติด
ว่าง
เออไอ้เหี้ยบางดวงไม่มีเหมือนกูเลย
ผมผมผมขอแค่สิบชุดพอ
มามามาละพี่เกียว
เอ้ยไอ้
จุดไหน
ออกวออกวอพวกเราค่อยเล่นฟังก่อน อ่าลองเลยครับฟังอยู่ตั้งใจฟัง ระหว่างที่มีดาวโคจรในอาว
มา
คีย์เปียโนได้ป่ะ
ทำธรรมดาแล้ว
ระหว่างที่
ไม่ได้ไม่ได้
มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ
ห
หุย
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม
ชอบอ่ะ
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอเอ้ย
พี่ ใช่เสียงเขาไหมเนี่ย
ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที
พี่คิวอินแล้วขนาดนั้นวะ
ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาเราได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้เดินดูดาวข้างเธออีกเหมือนวันไล่ไปจวมพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ นะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้มีเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราสักวันที่จะเกิดมา โดยพันธสัญญาเพลงรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉัน ยังไม่เคยเห็นมาก่อน คอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ ไหม อยากลืมตาเราได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันไล่ไปจูมพี่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ฮูอาฮา ฮูอา ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ ไหม อยากลืมตาเราได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั้นดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันไล่ไปจูมพี่เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนาน
ไอคิวฟังเพลง
ๆนะเธอ เป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันไล่ไปจูมพี่เธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ลงแล้วออกไม่ได้เอ้ยเอ้ยลงไม่ได้เด้อ โหลครับขึ้น ออกไม่ได้ครับ ลงแล้วอะ
ไอเฟรมมันลงแล้วนี่เมื่อกี้เนี่ย
ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ ออกไม่ได้ครับ
เดี๋ยววัดเลยเรียว
ขอขอเพลงได้ไหมขอเพลงได้ไหมขอเพลงต่อได้ไหม
อ่าคุณเลขอะไรครับเดี๋ยวผมโอนค่าจ้างให้ล้านหนึ่งค่ามาอยู่กับผมวันนี้
เลขสี่หกสี่ค่ะ
ไม่ครับไม่ไม่กูจะโอนให้เขาครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอางั้น
อันนี้จีบอันนี้จีบทางอ้อมมันอ่ะ
ไม่ก็ดูแลเขาได้ไงให้เขารู้ว่าเราดูแลเขาได้ให้เฟรมนี่มันเขาแล้ว
เวอ ร์ เวอร์
ให้เขารู้ไงว่าเราดูแลเขาได้เข้าใจไหม
เวอร์
จบชาติไหนเนี่ย
เขาจะสวนหน่องกันยัง
เขาวงโนโตอ้วนกันแล้วนะ
อยู่คุณสอนผมร้องเพลงบ้างได้ไหมเอามือไม่กูให้เขาล้านหนึ่งเนี่ย
อิงก็ร้องไม่ค่อยเก่งหรอกนะ
เฮ้ยแต่เสียงคุณเพอมากเลยอะ
เงินในตัว
ฟังแล้วหลงเลยอะ
เก็บก่อนได้ป่ะแต่เขาจกกู
ไม่จกหรอกมึงก็นั่งในรถสินะ
โอ๊ย
แต่แต่ท่านั้นก็เท่ดีนะเหมือนเป็นแม่ย่านางอะ
เฮ้ย จะทำผมดะ
เสียงคุณแบบผมฟังแล้วผมหลงเลยอะ
เอาแมปไหมคะเดี๋ยวส่งให้จะได้ไม่หลง
เมื่อกี้เมื่อกี้ใส่
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
อะไรนะคะ
ส่งให้เลยเหรอเอาอะไรนะครับส่งให้นะเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยิน
ร้องร้องสดก็เสียงแบบนี้
แบบ ไม่อะฟังแล้วหลงเลยพอมาก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่แทงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราก็ฟังเพลงอยู่ไงเราแบบไม่ต้องแทงเขาหรอก
in love เหรออันนี้คือ in love ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่คือกูฟังแล้วกูแบบโหร้องเพราะมากเลยอ่ะฟังแล้วหลงเลย
อันนี้นอกใจพี่กูนะอันนี้นอกใจพี่ลุยนะ
อะไรกูไม่ได้เป็นเมียเป็นผัวมันครับ
อะไรพี่ลุยเขากลับมาคืนดีแล้ว
เออกูทำให้ลุยสมหวังกับไอ้นมหมีละ
ไม่เขาไปด้วยกันนะเห็นขับรถก็ไปด้วยกันแล้วเนี่ย
มันสมหวังแล้วครับใช่
นั่งเฟอร์นั่งเฟอร์ลมนมวัว
มึงฟังด้วย เขาสมหวังอ่ะกูก็ดีใจกับเขาเว้ยเพราะว่าเขาก็มีความสุขไง
แต่พอเลิกกันอ่ะ
เขาสมหวังแต่คิวได้แค่สมมุติอ่ะ
เอ้ย
เขาสมหวังคิว
ไม่
แล้วเขาก็มองคิวสม
เอ้ย เฮียมันเพื่อนก็เพื่อนดีวะไอ้ตา
ใช่แล้วเขาสมหวังแล้วขอโทษค่ะ
อ้าวพูดเลยครับคุณพูดเลยพูดได้เลยครับพวกผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมันไม่ไม่ใช่ที่ของหนู
พูดเลยพูดเลยคุณผมอยากฟังเมื่อกี้คุณกำลังพูดเนี่ยพูดเลยผมรับได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
ลืมแล้วลืมแล้ว
แล้วเนี่ยมึงไปพูด
ขอเพลง
เขาพูดไม่ไหลเลย
ร้องเพลงสองใจให้
ไม่ได้เขามีใจเดียวจะไปร้องสองใจไม่ได้
เอ้ยไอคนที่ใส่ไม่ดีแล้วมาสองจงสองใจอะไรเนี่ย
ใจเดียว
ไม่
ไม่เอานะ
มึงฟังกูนะเว้ยกูฟังเขาร้องเพลงอ่ะกูหลงเลยอ่ะกูว่าคนนี้แหละใช่เลย
แม่ของลูก
ไม่ใช่แม่ของลูกยังไม่แบบกูยังทำกูยังไม่อยากมีลูกเลยกูยังอายุเดียวอยู่เลย
จุกยังไม่ได้เปิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยงานโดน
เฮ้ย
ยิงมันดิยิงมันคืนดิยิงมันคืนหน่อย
เฮ้ยเอามันดิ
กลัวอะไรอ่ะน้อง
เอาดิเออ
กูตาย
ทำอย่างนี้ เออถ้าอย่างงี้มึงโดนประชาชนถึงนะเฮ้ยเรียบร้อยก็ตายสนับนี้ไม่เล่นเล่นมีดบิดดีว่ะเย้
เป็นไงประเด็น
อีโบเพื่อนตรงเนี้ยกูดูทรง
เฮ้ย
วงโด
วงโนตัวลำนะพอย
โอ้โห
แทงหน่อยพี่ไม่มีเลือด
นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรอ่ะแล้วไม่ปั๊มยาเหรอ
คือมันจะอวดไงอย่างนี้แหละอยากให้สาวรักอยาก
ที่เขาไม่เอาเงินมึงก็เพราะอะไรเขามีแล้วเอาดีเขามีแล้วเหรอโน้เขาไม่มีเงินใช้ชีวิตเดี๋ยวกูเลี้ยงเขาเองคนเนี้ยกูรู้สึกหลงเลย
เฮ้ยไทยแลนด์ห้าสิบเอ็มเลยเหรอ
มันปั่นราคาไปเรื่อยมันโดนโง่มันโดนซื้อมา สี่สิบเจ็ดเอ็ม มันจะไปปั่นราคา ห้าสิบเอ็ม บ้า
ไม่มึงก็ให้มันไปเหอะไอ้พอยห้าสิบเอ็มไม่แพงเลย
ให้ใครโอ้ยโอ้ยไม่คุยนะไม่คุยนะกูจะฟังเพลงใครคุยตีปากเลยนะ
กูหลงอ่ะกูหลงมากเลยอ่ะจริงๆชอบ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียวและเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจมันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝันยอมให้ใครอีกคนเข้ามาคนที่มองว่าฉันสำคัญคนที่รักฉันยังไม่เคยรักใครแปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจแต่ใจฉันไม่เคยมี
หรอ เขา stream ได้หรอไหนวะสงสัยฮอยนี่ไปติดตามไว้
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว
เฮ้ย
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
กูตกรถ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
อย่าเพิ่งไปดิร้อยขาแข็งก่อน
ที่ใจไม่
เดี๋ยวไปขายยาเขาจะด่า
ไม่ควร
โอ้ย
โอ้ยไอ้แก่เอ้ย
มา
ที่ใครใครเขา
ไม่ต้องยืนขึ้นมา
ลาใจเกลียดตัวเองจริงๆที่เป็นหัวใจไม่ได้ฉันยอมสองใจเพราะ
เขาร้องถูกคีย์อะกูร้องผิดคีย์เลย
แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใครมีแต่ทางให้ต้องเสียใจไม่เป็นไรหากตอนสุดท้าย
หรอพี่มีคนมามีคนมามีคนมา
จากที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
เล่นใหม่ไหม
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
มึงตอบไปเล่นใหม่อยากเล่นใหม่มึงตอบไปดิ
คน
เล่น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 
คนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจ
เจ้ากรรมไม่เคยลืม
เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่เพื่อนเรายังไม่ขายไม่เสร็จเลย
เออดีว่ะรักเพื่อนที่ผาย
เ
เจอเพลงไปมึงไป
ไม่ดี
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก
ใคร
คิดเอาฟังเพลง
เจ็บที่ใครใครเขา
กูบอก
ส่งมาดิส่งช่องมาในเพจกูดิมาดู
ใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้
ฉันยอมสองใจพอรักเธอ เตือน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  เตือน ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
จะปล่อยเขาเสร็จ
เจ็บที่ใครใครเขาก็
มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆอ๋อบักเลย
ไม่ได้
ฉันยอมสองใจพอรักเธอ เมโลดี้แม่งให้จัดอะกูหลงเลยอะคนดูกูชอบ
ขอเพลงปลุกใจแบบไปตีขายยาได้ไหมรู้สึกว่าแม่งไม่เข้ากับการตีขายยา
ไม่พี่ชอบพี่ชอบแบบแบบนี้เลยอะพอยพี่หมด feel ขายยาแล้วน้อง
เขาก็เพลง In Love ดิเขากำลังหวาน
พี่หมดไฟขายยาแล้วน้อง
ขอเพลงดอกไม้ฤดูหนาวหน่อยเด็
โอ้โหมึงขออย่างเขาเป็นนักดนตรีให้มึงเลยอะ
คิวปิดโอนตังให้เขาได้ค่าเขาร้องเพลงไอเรียวกูกู
อ่า
กูกูขาย
ไม่คือพี่อยากโอนให้เขาแต่เขามีเงินแล้วไงเขาไม่เอาเขามาเพราะว่าเขาอยากร้องให้พี่ฟัง
พี่เอาไปเหอะมันโง่มันให้คนอื่นเขาสูบไปเรื่อยพี่สูบมันไปเหอะจริง
เอ้ยไหนพอไอ้พูดอย่างนี้อ่ะพี่ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นพี่ก็ไปสู่คนอื่นเขามาอีกที
ไม่ได้สูบใครที่ไหนสูบในแก๊ง
ไม่มีนะไม่เคยเอาเงินแก๊งไม่ให้ใครนะอันนี้เงินส่วนตัวดิที่ให้ล้านเดียว
เอา ให้ตัวเองไม่เคยเอาให้ใคร
ใช่ใช่เวลาสูบแก๊งก็เอาให้ตัวเองเลย
จะเอาให้คนอื่นทำไมใช่ปะ
ใช่ ไอ้เจฟติดกูสามล้านนะเอาไปเบียร์ไปนะ
บอกไอ้โชคไข่ดิ
ไอ้กูโดนจุดขายยาจุด
ก็ยังดีเว้ย ก่อนล็อกอาชา
จุดไหนวะเมื่อกี้
เอา
ไอ้นมมึงอยากฟังเพลงไหม กูมีกูมีคนร้องเพลงโคตรเพราะอ่ะ